สวัสดีครับ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก พบกับกิตติพงศ์นะครับ เรื่องของ Geographic แน่นอน สงครามยูเครนกับรัสเซียก็เริ่มต้นอีกรอบหนึ่ง ขณะเดียวกันฮามาสกับอิสราเอลก็เป็นหยุดเพื่อแลกตัวประกันในวันที่ สี่ และจะมีการหยุดต่อเนื่องในการปล่อยเชลยศึกต่อไปเรื่อยๆอีก สี่ วัน หรือจะเป็นอีก ห้า วันหรือไม่ก็แล้วแต่ข้อตกลง โดยภาพรวมแล้ว เพราะการบีบบังคับรวมตัวกันของชาติตะวันออกกลางทำให้สหรัฐอเมริกาโจไบเดนที่จะต้องหาคะแนนเสียงเตรียมเลือกตั้งในปีหน้าใน November สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน จึงต้องบีบให้อิสราเอลแลกตัวประกันเพื่อหาคะแนนเสียงกลับมา นี่คือภาพรวมของเชิงภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง ถ้าดูในเรื่องของ Macro Outlook แล้วชัดเจนครับภาวะเศรษฐกิจโลกอ่อนแอลงท่ามกลางวิกฤตต่างๆ ปัญหาสงครามตั้งแต่รัสเซียยูเครนมาเกือบ สอง ปีแล้วมาต่อด้วยฮามาส กับอิสราเอลเป็นอีก สี่ เดือน นี่คือชัดเจนนะครับ จากนี้เป็นต้นไปวิกฤตของเศรษฐกิจมีปัญหา เพราะจีนนั้นอ่อนแอลงในภาคอุตสาหกรรมในของ property มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศจีนเอง ที่ถึงแม้ใน สอง เดือนสุดท้ายนี้คือเดือน สิบ กับเดือน เก้า จะดีขึ้นต่อเนื่องในเดือน สิบเอ็ด ของโลกนั้น โดยภาพรวมและท่ามกลางที่ ดอกเบี้ยยังต้องสูงเพราะเงินเฟ้อยังสูงอยู่ขณะนี้ของทั่วโลกอย่างน้อยๆอีก หก เดือนทำให้เฟดระมัดระวังไม่ขึ้นได้ขึ้นดอกเบี้ยแต่จะลดดอกเบี้ยลงเมื่อไหร่ในปีหน้ากลางปี นี่คือภาพรวมจึงได้มีการ short ดอล short bond เข้าสู่สกุลทองคำและ currency ของ Emerging Market ทั้งหมด แม้แต่สกุลเงินของเงินบาทไทยก็น่าจะเห็นทะลุ สามสิบห้า ลงมา และในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจโลกอยู่ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยเองเทียบกับทั่วโลกจะเห็นชัดเจนว่าทุกคนกำลังพุ่งเป้ามาในอาเซียน ลงทุนใน sector ต่างๆ ในอุตสาหกรรมของ Equity โดยเฉพาะ เวียดนามเติบโตยังอยู่ แปด ปีขณะที่ประเทศไทยติดลบอยู่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนครับ อ่อนแอที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เทียบกับเอเชียทั้งหมดแล้ว ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันก็ยังเพิ่มขึ้นขณะที่จีนกับฮ่องกงก็ติดลบเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ เทียบกับอินเดียและเวียดนาม หรือแม้แต่อินโดนีเซียก็ยังบวกอยู่ นี่คือภาพรวมของ Asset Allocation ชัดเจนครับ และ sector ที่เขาพุ่งเป้าที่จะลงทุนใน เศรษฐกิจปีหน้าเป็นต้นไปในในรอบ สิบ ปี ชัดเจนในอุตสาหกรรม อี วี แข่งขันกันสูง และในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดที่โตโยต้าพุ่งเป้าศึกษาเต็มที่ยอดขายดีเพราะเรื่องของ อี วี นั้นทุกคนยังห่วงเรื่องของแท่นชาร์จ ที่จะชาร์จรถยนต์ในวิ่งต่อเมืองต่อเมือง แม้แต่ในอเมริกาและในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกัน และการเชิญชวนมาลงทุนในประเทศไทยในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เอ ไอ และก็ Supply Chain ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Amazon Google และก็ Hewlett Packard และ Tesla ที่จะเข้ามาเจรจาเซ็น เอ็ม โอ ยู เพราะเราให้ บี โอ ไอ สิบห้า ปี เยอะมาก สำหรับธุรกิจใหม่ของ บี โอ ไอ นี่คือชัดเจนเชิญชวนมาลงทุนในประเทศไทยในหนึ่งทศวรรษข้างหน้าคืออุตสาหกรรม อี วี และอุตสาหกรรม Supply Chain Microchip เอ ไอ ทั้งหมด สิ่งที่ประเทศไทยจะได้ และการลงทุนรอบนี้จาก จากนี้เป็นต้นไปในเดือนสุดท้ายที่จะซื้อสะสม Equity ก่อนที่รอข้ามปีสำหรับที่จะ ดอกเบี้ยจะลดลงในกลางปีหน้าเป็นอย่างช้าที่สุดนั้น จะทำให้ bull cycle กลับมาใหม่ แต่ sector อะไรเท่านั้น ทุกคนก็ยังพุ่งเป้าในอุตสาหกรรม Financial กลุ่มสินเชื่อ Banking และในกลุ่มของอุตสาหกรรม เอ ไอ Technology และอุตสาหกรรม Green Energy ทั้งหมด ซึ่งอยู่ในรูปของ อี เอส จี ที่กองทุนประเทศไทยที่ได้อนุมัติตั้งขึ้นมา หนึ่งแสนล้านบาทนั้น แน่นอนครับจะมีประโยชน์มากในเดือนสุดท้าย ฉะนั้นโอกาสที่จะเซ็ตทะลุกลับขึ้นมา พันสี่ร้อย ใหม่ในเดือน December และทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดนั้น ก็เป็นไปได้สูงที่จะ share buyback cover short ในหุ้นของกลุ่ม Banking กลุ่ม Energy กลุ่มของ Supply Chain Delta Hana เค ซี อี และก็กลุ่มของ Green Energy ทั้งหมดที่จะร่วมลงทุนมากยิ่งขึ้นขุดเจาะในเรื่องของ Supply ทั้งหมด นี่คือภาพรวมนะครับ และในเรื่องของกระตุ้น แลนด์บริดจ์ที่จะมีต่อเนื่องจากรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์ที่นายกเศรษฐาจะดำเนินต่อจะเห็นเงินลงทุนไหลเข้ามา หนึ่ง ล้านล้านบาทในภาคของแลนด์บริดจ์ทั้งหมดที่เกิดในทางภาคใต้นั้น และต่อเนื่องในโซนของ อี อี ซี อุตสาหกรรมที่ทุกคนขอ บี โอ ไอ เพิ่มเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรม อี วี ทั้งนั้น และการลงทุนในของเทคโนโลยี เอ ไอ Supply Chain เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมครับ ฉันเลือกลงทุนในโค้งสุดท้ายให้ดีก่อนที่จะปิดในสิ้นปีนี้ น่าจะมีโอกาสเบรกกลับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดได้สำหรับตลาดหุ้นไทย เพราะทุกคน bull ใหม่อีกรอบหนึ่งสำหรับการ rate cut ลงในปีหน้าของเฟดและช่วย short อีกของดอลลาร์เข้ามาอยู่ใน รูปของสกุลเงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศ เงินบาทเราถึงได้แข็ง น่าจะทะลุ สามสิบห้า ในอาทิตย์นี้หรือต้นเดือนหน้า แล้วก็ไปทดสอบสำหรับปีหน้าที่จะครึ่งปีแรกจะเห็นเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบสาม จุดแปด ในกลางปีหน้าแน่นอน ก็หุ้นก็จะไปจุดทดสอบใหม่ได้ ในต้นปีหน้าเป็นอย่างช้าคือ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุด และในครึ่งปีหลังเงินทุนไหลบ่าเข้ามาลงทุนใน Emerging Market แม้แต่ในทุกคนมากันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเล ประเทศไทย ชัดเจนครับ โอกาสที่จะเซ็ต พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดขึ้นไปสำหรับปีหน้าเป็นโอกาสสูง sector banking ก็เก็บเข้าไปชอบแบงก์ไหน แล้วก็กลุ่มของพลังงานถึง Energy น้ำมันก็ยังมีจำเป็นต้องใช้อยู่ กว่าที่จะอุตสาหกรรม อี วี เข้ามาเต็มที่ในอีก เจ็ด ปีข้างหน้า ถึงจะกลุ่ม Energy จะถูกเปลี่ยนเป็นเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด และอุตสาหกรรม อี เอส จี พลังงานทดแทนทั้งหมดที่เข้ามา Green Energy ก็จะถูกซื้อสะสม พร้อมกับกลุ่มของ Healthcare และกลุ่มของ เอ ไอ Mobile ทั้งหมดก็คือ Advanced Healthcare ก็คือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส นี่คือภาพรวมของเก็บครั้งสุดท้ายของสิ้นปีนะครับ เป็นจังหวะน่าจะเห็น bull market ในต้นปีหน้าเป็นอย่างช้าที่สุดในครึ่งปีแรก เลือกลงทุนให้ดีครับ สวัสดีครับ